วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องโครงการที่เรากำลังขับเคลื่อนนะคะ เรื่อง Digital Factoring นะคะ ก็ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนด้วย เอส เอ็ม อี เนาะเศรษฐกิจเรามี เอส เอ็ม อี อยู่ จำนวนมากนะคะ แต่ว่าปัญหาของ เอส เอ็ม อี อย่างที่เราทราบกันก็คือว่าบางทีอาจจะขาดสภาพคล่องบ้าง ไม่ได้สามารถเข้าถึงสินเชื่อ ได้ได้ง่ายเหมือนกับบริษัทใหญ่ๆนะคะ ทีนี้เราก็เลย พยายามผลักดันทำยังไงให้ให้ เอส เอ็ม อี มีโอกาสได้มากขึ้น สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้นะคะ ก็ผ่าน factoring เดี๋ยว อาจจะปูพื้นนิดนึงว่า factoring คืออะไรนะคะ พูดง่ายๆความจริงแล้ว factoring ก็คือเอา invoice เนี่ยไปไปตึง คือ supplier นะคะ สมมุติเรานึกถึงห้าง สรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ก็มี supplier เยอะแยะเลยผลิตสินค้ามาให้มั่งเอาของมาขายให้บ้าง เอาของมาให้แล้วเนี่ยออก invoice ให้แล้วบอกว่าต้องจ่ายให้ล้านหนึ่ง บางทีกว่าจะได้เงินเนี่ยสามสิบวันหกสิบวันบางทีก็ไปถึงเก้าสิบวัน ระหว่างนี้ไม่มีสภาพคล่องที่จะเอาไปลงทุนต่อหรือเอาไปจ่ายซัพพลายเออร์ของตัวเอง ถัดๆลงไปนะคะ สิ่งที่ทำกันก็คือว่าก็เอา invoice เนี้ย ไปหาแบงก์ ไปหาใครก็ได้ไปหา factor แบบคนทำ factoring เนี่ยเอาไปให้แล้วก็ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะได้เงินใน เก้าสิบ วันนะ ขอให้แบงก์ให้เงินมาให้ก่อนได้ไหม นี่ปัญหา ที่ผ่านมาคืออะไร ไอ้ invoice ที่ออกมาเนี่ยพอไปให้แบงก์ หรือให้ให้บริษัท factor เนี่ย เขาบอก invoice นี่ตัวจริงหรือเปล่า หรือว่าไอ้ invoice เนี้ยเคยเอาไปตึงที่อื่นมาก่อนแล้วหรือเปล่า ซึ่งเราเรียกว่า double financing นะคะ ก็ มันก็เลยทำให้ ที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นก็คือว่า แบงก์ก็ทำ factoring หรือว่าบริษัท factoring ก็จะทำกับบริษัทใหญ่ๆที่เป็นที่เป็น buyer นะคะที่เป็น ขนาดใหญ่เชื่อถือได้ว่า invoice ที่เอามาให้เนี้ย ไอ้ buyer คนนี้ก็ต้องเป็นคน endorse ว่าเป็นคนรับรองว่านี่คือ invoice ตัวจริง นี่คือ invoice ที่ถูกต้อง นี่คือ invoice ที่ไม่ได้เอาไปตึงที่ไหนมาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะการทำ factoring มันก็จะอยู่แค่กับกลุ่มแบบ ธุรกิจขนาดใหญ่ เอส เอ็ม อี ที่ซื้อขายตรงกับ บริษัทใหญ่ๆพวกนั้น พอเป็น เอส เอ็ม อี tier ล่างๆเนี่ยถ้าดูจากในรูปเนี่ยเป็นแบบ supplier ของ supplier ของ supplier มาเนี่ยเริ่มจะเข้าไม่ถึงสินเชื่อแล้ว แล้วก็ประกอบกับที่เขากระบวนการทำงานเขาก็อาจจะเป็น manual ซะเยอะเนอะแบบ invoice มาเอามือเขียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มี invoice แบบ ที่ที่มัน เป็น Digital หรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ยิ่งการพิสูจน์ความถูกต้องความแน่แท้ของมันเนี่ยก็ก็เป็นไปได้ยาก ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปมากนะคะไอ้กระบวนการ ทำเอกสารให้เป็น Digital อะไรมันก็เริ่มทำง่ายขึ้น เริ่มมีมี ผู้ให้บริการมี คนทำ บัญชีให้กับบริษัทได้ให้ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในรูป Digital อะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าโอกาสเนี้ยเป็นจังหวะที่เออถ้าเราจะผลักดันนะคะให้ให้เรามี Ecosystem ที่สามารถจะแก้ปัญหา อย่างที่ว่านะคะ pain point สองอันเนี้ยว่าทั้งทั้ง double financing ทั้งเรื่อง fraud เนี่ย ก็น่าจะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ได้ได้จำนวนมากขึ้น ก็เดี๋ยวจะให้ดรธรรมรักษ์เล่านะคะว่าโครงการที่เรากำลังขับเคลื่อนเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีใครมาร่วมด้วย
ขอบพระคุณนะครับพี่จัดอันนี้ต้องขอพี่ๆน้องๆนักข่าวนะครับช่วยสื่อมวลชนนะช่วยไปเผยแพร่ต่อเพราะเราอยากจะให้ในสุดมันกว้างไปถึง เอส เอ็ม อี ทั้งหมดนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้คุยกับ เอส เอ็ม อี ในงาน เอส เอ็ม อี Focus Group นะครับแล้วก็ ถามเขาว่าเขาประสบปัญหาอะไรอยู่ใน ในชีวิตเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องสภาพคล่องเนี่ยปัจจุบันสมมติว่ามียอดขายของเนี่ยส่งไปแล้วนะใบเรียกเก็บเงินส่งไปที่คู่ค้าของเขาเนี่ยสิบล้านเนี่ยแต่กว่าจะได้เงินคืนเนี่ยกว่าจะได้เงินได้ชำระชำระเงินเนี่ยสมมติว่าสามเดือนอย่างเงี้ยนะแล้วถ้าเกิดเจออย่างเงี้ยสามครั้งนะ สิบล้านสามครั้งก็สามสิบล้านแล้วกว่าจะได้ชำระอีกก็โอ้อีกหลายเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินก็จมไปขยายธุรกิจไม่ได้นะ แล้วเราก็เลยไปคุยกับพวก factor ว่าเขากลัวอะไรก็อย่างที่พี่จัดได้บอกนะว่า เขากลัวเรื่องของหนึ่งเอกสารปลอมนะครับสองก็คือว่าเอาเอกสารใบเดียวกันไปไปตึงของสินเชื่อหลายที่นะครับ เราก็คุยกับเขาว่าทางนั้นจะแก้ยังไงนะครับเขาบอกว่า มันต้องมีนะสององค์ประกอบหลักนะครับหนึ่งคือโครงสร้างพื้นฐานกลางที่มาช่วยนะครับสองก็คือไอ้พวกกิจการสนับสนุนต่างๆนะครับที่จะทำให้เป็น Digital มากขึ้นนะครับ ไอ้โครงสร้างพื้นฐานกลางเนี่ยธปท.ก็เลยคุยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับทั้ง Factor คุยกับทั้ง buyer seller นะครับที่อยู่ในในวงต่างๆนะในในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย ก็บอกว่าควรจะมีหนึ่งนะครับคือมาตรฐานใบแจ้งหนี้ Digital นะครับที่มันจะมีกรอกข้อมูลมี format อะไรที่สามารถที่จะ มาใช้นะครับหนึ่งก็คือ ตรวจสอบปลอมได้ยากนะข้อที่หนึ่งปลอมได้ยากสองตรวจสอบได้ว่า มันตรงกับยอดสั่งซื้อ ที่ทางฝั่ง buyer สั่งไปหรือเปล่าอันนี้เช็คผ่านระบบกระบวนการ Digital หมดเลยนะการส่งข้อมูลระหว่าง buyer seller factor พวกนี้ก็เป็น Digital หมดเลยนะครับก็ควรที่จะมามามาคุยกันว่ามาตรฐานควรจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ได้อ้างอิงจากหนึ่งมาตรฐานของ เอ็ดด้า นะครับสองคืออ้างอิงจากตัวประมวลรัษฎากรนะครับว่า เวลาส่งใบเรียกเก็บเงินในในเชิงที่ เป็นในเชิงภาษีเนี่ยต้องทำไงบ้างนะครับอันนี้คือหนึ่งนะมาตรฐานใบแจ้งหนี้ Digital สองอีกอันหนึ่งที่ ทางธปทเนี่ยจะพัฒนาขึ้นนะครับทางทีม ทางทีม ไอ ที ของธปทเลยเป็นคนพัฒนาเองเลยนะครับคือฐานข้อมูลกลางหรือที่เรียกว่า Central Web Service นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการ ใช้ใบแจ้งหนี้ Digital เนี่ยไปขอสินเชื่อแล้วเนี่ยก็มีการส่งข้อมูลมาที่ระบบกลางนะแล้วทีนี้พอถ้า factor นะคือผู้ปล่อยสินเชื่อเนี่ยได้รับ invoice เนี่ยอันใหม่เข้ามาเนี่ยก็สามารถเข้าไปเช็คได้ว่ามีการถูกนำไปตึงหรือยังนะถ้าถูกนำไปตึงแล้วเนี่ยเครื่องมันก็จะบอกมาว่าเฮ้ยถูกนำไปตึงแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ควรจะปล่อยอีกนะครับอันนี้คือสองส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานกลางนะครับ อีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆนะครับ ก็คือเรื่องของกระบวนการสนับสนุนนะ ตอนที่เราทำ design workshop เนี่ยมีคนมาร่วมนะครับประมาณร้อยคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น factor seller นะ buyer จากอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็พวก startup fintech นะเขาก็มองในเชิงเทคโนโลยีว่าจะช่วยยังไงให้มันเป็น Digital ได้หมดหนึ่งก็คือเรื่องของ อี เค วาย ซี นะการรู้จักตัวตนลูกค้านะมันมีตั้งแต่ระดับนิติบุคคลนะครับคือบริษัทที่จดทะเบียนแล้วเนี่ย คือใครมีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับสองก็คือในระดับที่เป็นกรรมการนะว่าใครเป็นผู้รับมอบอำนาจในการที่จะทำนิติกรรมให้กับบริษัทนั้นนะครับแล้วถ้าต้องมายืนยันกันผ่านระบบ Digital เนี่ยคนที่ได้รับมอบอำนาจเนี่ยจะยืนยันได้อย่างไรผ่านระบบ Digital นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาต้องมานั่ง สร้างเทคโนโลยีกระบวนการที่ ที่จะรองรับตรงนี้นะครับอีกงานหนึ่งคือเรื่องของการชำระเงินนะครับเวลาชำระเงินเนี่ยตอนแรกก็คือฝั่ง factor นะผู้ให้สินเชื่อเนี่ยก็จะจ่ายเงินไปที่ ตัว seller ก่อนนะครับและ seller เนี่ยเดี๋ยวรอเงินจากฝั่ง buyer ใช่ไหมครับ เมื่อถึงเวลาก็ควรจะจ่ายเข้ามาแต่ว่า buyer เนี่ยบอกเป็นภาระเหลือเกินทำไมจะต้องมานั่งย้ายจากจ่ายให้เดิมจ่ายให้กับ seller แล้วต้องมาจ่ายให้กับ factor นะครับ เอ่อก็เขาบอกว่าจะช่วยให้มันเป็นระบบอัตโนมัติได้ไหม บริษัทใหญ่บริษัทใหญ่แล้วกันบริษัทใหญ่เนี่ยเป็นผู้สั่งซื้อของ เรียกว่า buyer เป็นผู้สั่งซื้อของ บริษัทเล็ก เอส เอ็ม อี รายย่อยเนี่ยเป็นคนขายของให้บริษัทใหญ่ เป็น seller ขายของผู้ขายนะครับแล้วก็มีผู้ให้สินเชื่อ ผู้ให้สินเชื่อเนี่ยเราเรียกสั้นๆว่า factor นะครับซึ่งมีทั้งแบงก์แล้วก็ non bank ในที่เราคุ้นเคยก็มีเนี่ยที่อยู่ในตาม เอ่อเป็นบริษัทจะว่าไงเนี่ยไม่ไม่อยากจะพูดชื่อแต่ก็อยู่ในตลาดใหม่อะไรพวกนี้มีหลายบริษัทเลยเราคงคุ้นเคยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ ผู้ขายของนะครับผู้ขายของเอาใบแจ้งหนี้เนี่ยแจ้งไปที่ buyer แล้วไปแจ้งไปที่บริษัทใหญ่บริษัทใหญ่ก็จะเช็คกับตัว ระบบบัญชีภายในของเขาว่าเออ มีเเราเคยสั่งของไปอย่างนี้จริงใช่ไหมถ้าจริงโอเคได้รับของตรงตามที่ได้ระบุในสัญญาใช่ไหมถ้าตรงโอเคก็เดี๋ยวจะจ่ายเงินให้นะเพราะฉะนั้น บริษัทใหญ่ก็มี มีภาระแล้วต้องภาระผูกพันแล้วต้องไปจ่ายเงินให้กับ ผู้ขายสินค้าให้นะครับทีนี้ถ้า ทางฝั่ง ในที่สุดเมื่อถึงกำหนดชำระเวลาที่ทางฝั่งผู้ผู้ซื้อเนี่ยต้องจ่ายเงินคืนต้องจ่ายโทษประทานโทษต้องจ่ายเงินให้กับ ผู้ขายเมื่อครบกำหนด เก้าสิบ วัน หกสิบ วันอะไรแล้วเนี่ย แทนที่ไปจ่ายให้กับผู้สั่งซื้อเดิมก็ต้องไปจ่ายให้กับผู้ปล่อยสินเชื่อไปจ่ายให้กับ factor แทนนะครับ เเขาบอกว่ามันเป็นภาระเพราะว่า ตอนแรกแจ้งให้จ่ายจ่ายให้กับบัญชีของ ผู้ขายกอไก่แต่พอถึงเวลา จะขอดันมาบอกให้เปลี่ยนไปจ่ายให้กับ บริษัททำ factor ขอไข่เขาก็บอกมันมีภาระ มีกระบวนการเทคโนโลยีอะไรที่จะทำให้เขาสามารถที่จะ ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องนี้เลยไหมพวกบริษัทใหญ่เนี่ยบอกให้เป็นระบบอัตโนมัติไปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ มีพวกสตาร์ทอัพหรือว่าแม้กระทั่งแบงก์ก็ตามก็คิดว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเทคโนโลยีแบบล้ำๆไปเลยนะก็บอกว่า ไป smart contract เลยแล้วกันนะบล็อกเชนเลยนะ ก็เดี๋ยวทดสอบดูว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของประกันนะและค้ำประกันเขาบอกว่าบางทีส่งของไปแล้วเนี่ย เฮ้ยตรวจรับก็ดูเหมือนจะถูกนะแต่ว่าพอไปถึงลูกค้าขั้นสุดท้ายเนี่ยรับของไปใช้ไม่ได้ต้องตีกลับทั้งล็อต อย่างนี้จะทำยังไงกันดีแก้ปัญหายังไงทางหนึ่งเขาก็บอกว่าหรือต้องทำประกันนะครับอันนี้ก็ถ้ามีกลไกประกันก็ทำให้ ผู้ปล่อยสินเชื่อเนี่ยมั่นใจมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะ ให้สินเชื่อกับ เอส เอ็ม อี มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องค้ำประกันสินเชื่อก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ที่มาดูเพราะว่า ตัวความเสี่ยงเนี่ยที่เขาเวลาปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดูที่ฝั่งผู้รับซื้อของนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นกระบวนการต่างๆนะตั้งแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานก็มีสองส่วนนะใบแจ้งหนี้ Digital สองคือ ฐานข้อมูลกลางนะครับแล้วก็กระบวนการสนับสนุนที่ผู้ได้เสียทั้งหลายที่เขาบอกมาว่าควรจะมีคือเรื่องของ เค วาย ซี นะครับเรื่องของการชำระเงินแล้วก็เรื่องของการค้ำประกัน นะครับ พอมาแต่ละองค์ประกอบปุ๊บนะครับเขาบอกว่า แต่ว่า เอส เอ็ม อี จริงๆเนี่ยมีหลาย หลายอุตสาหกรรมนะครับอยู่ในหลากหลาย พื้นที่นะครับซึ่งแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีพิธีปฏิบัติต่างๆกันไปถ้าเราอยากจะช่วย คนจำนวนมากที่มีพฤติกรรมแล้วก็ลักษณะต่างๆกันเนี่ยจะช่วยได้ยังไงนะครับ เราก็มาคุยกันเขาบอกว่าควรจะออกแบบให้มันเป็น แบบเปิด เขาใช้ศัพท์คำว่าสถาปัตยกรรมแบบเปิด Open Architecture นะครับก็ให้ใครเข้ามาต่อก็ได้นะไอ้ไอ้มาตรฐานกลางที่จะช่วยกันเนี่ยฐานข้อมูลกลางที่จะช่วยกันเนี่ยก็ให้มาต่อกันได้แล้วปัจจุบันเนี่ยบริษัทที่ทำ factoring เนี่ยมีอยู่แล้ว วิธีการทำธุรกรรมของเขาก็เป็นแบบหนึ่งซึ่งยังใช้กระดาษอยู่ เราก็อาจจะต้องช่วยช่วยกันยกระดับเขาขึ้นมาให้เป็น Digital ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ คนที่บางคนก็บอกว่าหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มดีไหมนะในบางประเทศที่เราไปดูนะครับเขาก็มีปัญหาคล้ายเราเขาบอกว่าถ้างั้นเนี่ยทำเป็นแพลตฟอร์มให้ พวกที่จะปล่อยสินเชื่อเนี่ยเข้ามาหลายๆรายเลยในในแพลตฟอร์มนั้น แล้วก็ให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเลือก ว่าใช้บริการสินเชื่อจากคนไหน นะเพราะฉะนั้นจะมีแพลตฟอร์มขึ้นมาเหมือนกันถ้าดูอย่างในรูปก็เช่นตัวอย่างคือแพลตฟอร์ม A อย่างเงี้ยหรือแพลตฟอร์ม B นะก็คือมีพี่มาแข่งกันปล่อยสินเชื่อเลยนะให้เทอมที่ดีที่เหมาะสมนะครับ แล้วในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็หนึ่งก็คือไอ้ที่ว่า Open Architecture เนี่ยก็คือมี factor หลายคนก็ได้นะครับ คือที่สถาปัตยสถาปัตยกรรมแบบเปิดเนี่ยมีหลาย factor ก็ได้มี seller เข้ามาก็มา register ได้นะ buyer ก็เข้ามา register ได้นะครับแล้วก็ตัวที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยก็บอกว่า ปัจจุบันใน เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ยังใช้กระบวนการกระดาษอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะพาเขาเข้าสู่โลกดิจิทัลเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มผ่านจากการใช้บัญชีออนไลน์ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยมีบริษัทที่รับทำบัญชีออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็คุยกับเขาอยู่ว่าเออถ้าเกิดว่าสามารถที่จะนำลูกค้ากลุ่มเหล่านี้เข้ามาด้วยเนี่ยจะ มันจะช่วยให้หนึ่งก็คือว่าไอ้สร้างไอ้ ใบแจ้งหนี้ดิจิทัลเนี่ยง่ายขึ้นมาตรฐานเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็อาจจะต้องมีกระบวนการ เค วาย ซี อย่างที่ได้เรียนเมื่อกี้ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เรื่องของการประกันเข้ามาช่วยในแต่ละแพลตฟอร์ม แล้วก็เป็นจะเป็นแพลตฟอร์ม A B หรือ Factor กอไก่ไปถึงฮอนกฮูกเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาฐานข้อมูลกลางได้หมดเพราะทุกคนมีผล มีประโยชน์ร่วมกันในการที่จะเอาข้อมูลเข้ามามาตรงกลางแล้วก็ว่า จะได้แจ้งกลับไปว่าถูกนำไปตึงที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะครับ นั่นนี่ก็คือภาพรวมของระบบนิเวศที่ธปท.เนี่ยพยายามที่จะ ขับเคลื่อนนะครับซึ่งตัวฐานข้อมูลกลางเนี่ยน้องทางฝั่ง ไอ ที ของเราก็เก่งมากนะครับว่าจะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้แล้วต้นปีหน้าขึ้นระบบเลยนะครับส่วนมาตรฐาน Invoice ก็ ก็จะเขียนเป็น Industry Guideline ออกมานะครับเป็นมาตรฐาน ที่หารือร่วมกันแล้วก็ เผยแพร่ออกไปก็ภายใน ช่วงต้นปีหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซึ่งนะครับขออนุญาต ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการนี้เท่าที่เรามองนะครับก็คือว่าอย่างน้อย เอส เอ็ม อี จำนวนไม่น้อยที่ปัจจุบันยังเข้าถึงสภาพคล่องได้ยากเนี่ยก็จะเข้าได้ถึงง่ายขึ้นนะครับ ตัวผู้ขายประธานประธานโทษผู้ผู้ซื้อสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งปัจจุบันมองว่าเรื่องนี้เป็นภาระของเขาเนี่ย เราก็พยายามชี้ให้เขาเห็นว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเขา หนึ่งก็คือเขาเลี้ยงตัว ตัว ลูกขายเขาได้ตัวพวกซัพพลายเออร์เขาเนี่ยก็มีสภาพคล่องในการที่จะ ส่งของได้ตรงตามที่เขาต้องการดำเนินธุรกิจได้ต่อเนื่องขณะเดียวกัน พวกผู้รับซื้อ สินค้าเหล่านี้ก็ไม่ต้องมีภาระนะถ้าเกิดเขากังวลเรื่องภาระต่างๆเนี่ยเราก็จะทำกระบวนการให้เป็นดิจิทัลเขาไม่ต้องมารับภาระเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็คิดว่าพวกที่ปล่อยสินเชื่อพวกนี้เขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะปล่อยให้กับ เอส เอ็ม อี รายย่อยมากๆขึ้นนะครับ ซึ่งการดำเนินงานนะครับก็ ไตรมาสหนึ่งปีหน้าอย่างที่ได้เรียนนะครับ Central Web Service จะขึ้นนะอันนี้คือไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับระหว่างนี้เรากำลัง test กันอยู่มีมีคนมาร่วม test เนี่ยประมาณ ยี่สิบ รายนะครับมีทั้ง FinTech Startup Factor Buyer Seller ธปทเองก็จะเป็น Buyer คนหนึ่งในระบบนะคนที่ซื้อคนที่เราซื้อบริการจากเขาก็เช่นรปภนะหรือว่า Contract Out เขาได้สัญญาจากธปทไปเนี่ยปัจจุบันเขาก็ไปตึง เอาสภาพคล่องอยู่นะครับ ตึงหรือเปล่าไม่รู้เขาตึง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 เราเช็คแล้ว <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว overclaim ตึงแล้วเขาตึงเขาตึงเขาบอก แล้วก็ก็เลยจะส่งมอบประมาณนี้ที่ที่เรียนไว้คือ Central Web Service แล้วก็มาตรฐานใบแจ้งหนี้ Digital นะครับแล้วก็ Industry Guideline
เดี๋ยวเสริมนิดนึงว่าไอ้ที่เราคิดขึ้นมานะคะกระบวนการของเราเนี่ยเราก็เชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาคุยค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งเริ่มเริ่มต้นเนี่ยเราคุยจาก FinTech ก่อน เพราะว่าเขาก็เริ่มเห็นว่าตรงนี้มีมีธุรกิจนะคะแต่ว่า มันก็ติดขัดว่าไม่มี infrastructure อะไรไม่มีไม่มีโครงสร้างพื้นฐานอะไรรองรับ เราก็เลยอาจขยายออกไปว่าแล้วถ้างั้นเนี่ยตัวตัวตัวผู้ซื้อรายใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็น จะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าเป็น ก็ส่วนใหญ่ก็ห้างสรรพสินค้านะคะหลายหลายสรรพสิ่งเนาะจะเป็น <laughs> ห้าง retail ห้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เอามาคุยด้วยว่าอ่ะแล้วลูกขายเขาเนี่ยมีปัญหาไหม ตัวลูกขายเองก็มาหมายถึงว่าพวก เอส เอ็ม อี เล็กๆอะไรเนี้ยเราก็ชวนมาคุยว่าอ่ะเขามีปัญหาอะไร แล้วก็เชิญคนที่ทำธุรกิจ factoring อยู่แล้วตอนนี้ว่าทำแล้วมีปัญหาอะไร มันก็ถึงได้ solution ออกมานะคะที่มันเราคิดว่ามันจะตอบโจทย์ แล้วก็คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง ก็แค่จากนี้ก็แค่ทำยังไงให้มันออกไปในวงกว้างนะคะไปให้ เอส เอ็ม อี ได้เข้าถึงได้ได้มากๆนะคะ ก็หวังว่า ผู้สื่อข่าวของเราก็จะช่วย <laughs> ประชาสัมพันธ์ด้วยทีนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นแค่ช่วงช่วงทดลองนะคะ proof of concept นะคะ แล้วเราก็ออก consultation paper ออกมาซึ่งอยู่ใน คิว อาร์ code อันนี้นะคะอยู่ในเว็บไซต์ธปทแล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ code นี่ก็จะเข้าไปถึง consultation paper อันนี้เลยนะคะ ใช่ ซึ่งได้สรุปมาให้สองหน้านะคะ ของจริง ยี่สิบ หน้าเนาะใช่ไหมคะเนาะ <laughs> สรุปให้เหลือสองหน้าแล้วค่ะ แต่ว่าเผื่อใครอยากจะเข้าไปดู detail นะคะ เพราะอันนี้มันจะมีว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานของเราเป็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ยังเปิดรับฟังความคิดเห็นไปจนถึงถึงสิ้นเดือนตุลานะคะแล้วก็มาดูว่ามีใครมีความคิดเห็น มีข้อเสนอแนะอะไรที่ดีๆหรือเปล่า เพราะเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ
ปีหน้าเราก็จะเป็นการขับเคลื่อนไปคุยกับทุกคนเลยครับเชิญเขาเข้าระบบเชิญเขาเข้าระบบเขาจะได้ประโยชน์นะ ก็
ก็
ต้องฝากไว้ในมือ
มีค่ะฝากไว้ในอ้อมใจ
ก็น่าใจ